สวัสดีค่ะ พบกับรายการญาดาควิซ ซึ่งจะนำความรู้น่าสนใจมาทำเป็นควิซ10ข้อให้คุณผู้ชมลองตอบดูค่ะ โดยหัวข้อในคลิปนี้คือ ฟ้าทลายโจร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเริ่มกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่ชื่อท้องถิ่นของฟ้าทลายโจร ข้อกอน้ำลายทำพร ข้อขอดวาว ข้อคอ ย่าตันมู เฉลยคำตอบข้อที่ 1 คือข้อขอค่ะ ดวาว เป็นชื่อท้องถิ่นของรางจืดในจังหวัดปัตตานี ส่วนข้ออื่นเป็นชื่อท้องถิ่นของฟ้าทลายโจร โดยข้อกอเป็นชื่อในกรุงเทพ และข้อคอเป็นชื่อที่สงขลาค่ะ คำถามข้อที่ 2 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับฟ้าทลายโจร ข้อกอเป็นพืชล้มลุก ข้อขอเป็นพืชชอบน้ำขัง ข้อคอเป็นพืชทนแล้งได้ดี เฉลยคำตอบข้อที่ 2 คือข้อขอค่ะ ฟ้าทลายโจรเป็นพืชชอบน้ำ แต่ไม่ชอบน้ำขังค่ะ ส่วนข้ออื่นถูกต้องแล้ว ฟ้าทลายโจรเป็นพืชล้มลุก และเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีค่ะ คำถามข้อที่ 3 ฟ้าทลายโจรมีจำนวนโครโมโซมกี่คู่ ข้อกอ23 คู่ ข้อขอ24 คู่ ข้อคอ25 คู่ เฉลยคำตอบข้อที่ 3 คือข้อคอ25 คู่ค่ะ เซลล์ของฟ้าทลายโจรมีจำนวนโครโมโซม 25 คู่ ความรู้เพิ่มเติม มนุษย์มีโครโมโซม 23 คู่ ลิงชิมแปนซีมีโครโมโซม 24 คู่ค่ะ คำถามข้อที่ 4 สารใดในฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ลดความดันโลหิตได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับสารในข้ออื่น ข้อกอแอนโดรกราโฟไลด์ข้อขอ 14 ดีออกซี 11 12 ไดดีไฮโดรแอนโดรกราโฟไลด์ข้อคอนีโอแอนโดรกราโฟไลด์ เฉลยคำตอบข้อที่ 4 คือข้อขอค่ะ ฟ้าทลายโจรที่มีสารในข้อขอสูง อาจทำให้ผู้บริโภคมีอาการของความดันโลหิตต่ำได้ค่ะ คำถามข้อที่ 5 มาตรฐานวัตถุดิบฟ้าทลายโจรต้องมีสารแอนโดรกราโฟไลด์ไม่น้อยกว่ากี่เปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนัก ข้อกอไม่น้อยกว่า 0.1% โดยน้ำหนัก ข้อขอไม่น้อยกว่า 0.5% โดยน้ำหนัก ข้อคอไม่น้อยกว่า 1% โดยน้ำหนัก เฉลยคำตอบข้อที่ 5 คือข้อคอค่ะ มาตรฐานวัตถุดิบฟ้าทลายโจรต้องมีสารแอนโดรกราโฟไลด์ไม่น้อยกว่า 1% โดยน้ำหนัก และมีข้อกำหนดอื่นๆ เช่นเรื่องของความชื้น เป็นต้น คำถามข้อที่ 6 วัตถุดิบฟ้าทลายโจรที่เก็บไว้ 1 ปี ปริมาณสารสำคัญจะลดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อกอ 25% ข้อขอ 50% ข้อคอ 75% เฉลยคำตอบข้อที่ 6 คือข้อกอค่ะ วัตถุดิบฟ้าทลายโจรที่เก็บไว้ 1 ปี ปริมาณสารสำคัญจะลดประมาณ 25% ซึ่งลดลงไม่น้อยเลย จึงไม่ควรเก็บวัตถุดิบฟ้าทลายโจรไว้นานค่ะ คำถามข้อที่ 7 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับฟ้าทลายโจร ข้อกบรรเทาอาการเจ็บคอ ข้อขอ ใช้ได้ในหญิงตั้งครรภ์ ข้อคอ ควรระวังในการใช้ร่วมกับยากันเลือดเป็นลิ่มหรือยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด เฉลยคำตอบข้อที่ 7 คือข้อขอค่ะ ห้ามใช้ฟ้าทลายโจรในหญิงตั้งครรภ์ เพราะอาจทำให้แท้งหรือเกิดทารกวิรูปได้ ส่วนข้ออื่นถูกต้องแล้ว ข้อมูลเพิ่มเติม ควรระวังในการใช้ร่วมกับยาลดความดันโลหิตค่ะ คำถามข้อที่ 8 หญิงให้นมบุตร เมื่อใช้ยาฟ้าทลายโจร ให้เว้นการให้นมบุตรหลังใช้ยาฟ้าทลายโจร อย่างน้อยกี่วัน ข้อกอ ครึ่งวัน ข้อขอ 1 วัน ข้อคอ 2 วัน เฉลยคำตอบข้อที่ 8 คือข้อคอค่ะ มีการระบุอยู่ว่ายาฟ้าทลายโจรมีข้อห้ามใช้ในหญิงให้นมบุตร แต่ถ้าหญิงให้นมบุตรต้องการใช้ยา ก็สามารถใช้ได้ แต่ให้เว้นการให้นมบุตรหลังใช้ยาอย่างน้อย 2 วันค่ะ คำถามข้อที่ 9 การใช้ยาแคปซูลฟ้าทลายรักษาอาการท้องเสีย ไม่ควรใช้ต่อเนื่องนานเกินกี่วัน ข้อกอ ครึ่งวัน ข้อขอ 1 วัน ข้อคอ 2 วัน เฉลยคำตอบข้อที่ 9 คือข้อคอค่ะ การใช้ยาแคปซูลฟ้าทลายรักษาอาการท้องเสีย ไม่ควรใช้ต่อเนื่องนานเกิน 2 วัน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น แนะนำไปพบแพทย์ค่ะ คำถามข้อที่ 10 ซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ถามว่า เมื่อนำใบฟ้าทลายโจรจำนวนเท่าๆกันมาทำเป็นยาแบบต่างๆ ทำเป็นยาแบบใด มีฤทธิ์แรงที่สุด ข้อกอยาทิงเจอร์ที่ทำจากใบสดผึ่งแห้ง ข้อขอยาชงจากใบสดได้น้ำเดือด ข้อคอยาเม็ดลูกกลอนปั้นจากใบสดผึ่งแห้งที่บดเป็นผง เฉลยคำตอบข้อที่ 10 คือข้อกอค่ะ เพราะสารออกฤทธิ์ในฟ้าทลายโจรละลายในแอลกอฮอล์ได้ดีกว่าน้ำ ยาทิงเจอร์มีฤทธิ์แรงที่สุด รองลงมาคือยาชง และยาเม็ดลูกกลอนตามลำดับค่ะ ควิซเสร็จสิ้นไปทั้ง 10 ข้อแล้ว คุณผู้ชมตอบถูกกี่ข้อคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมตอบถูกกี่ข้อ หวังว่าคุณผู้ชมได้รับประโยชน์จากญาดาควิซค่ะ สุดท้ายนี้ญาดาขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนจบคลิป สวัสดีค่ะ